สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับวันนี้มาจวดเรื่องแตงโมครับผมนี่พี่น้องเห็นอยู่ในมือนี้นะครับเป็นแตงโมสวนของนานิตที่อยู่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งนานิตได้ฝากมาให้นะครับผมซึ่งแตงโมสวนของนานิตได้ใช้สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่และก็น้ำหมักจุลินทรีย์หมักแร่ของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม ในการทำสวนแตงโมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลูกแตงโมลูกนี้นะครับเป็นอย่างไรมาดูข้างในกัน ถือว่าลูกสวยสมบูรณ์นะครับนี่ลูกสวยสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาผ่า ให้เห็นกันเลยนะครับ อืม โอ้เสียงแตก โอ้โห เม็ดไม่มีอ่ะ โอ้ย แดง ไส้ไม่กวง ไส้แน่นแดงเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ดูจากเปลือกบางนะครับเปลือกบางนี่คือเต็มแล้วนะครับพี่น้องนี่ เนื้อแดงมากเลยดูดิทั้งสองชิ้น ไม่ฉ่ำ นะ
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
ไม่ฉ่ำอ่ะดูดิ ไม่ช้ำเออ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม อืม รสชาติหวานกรอบอร่อยเป็นธรรมชาตินะครับผมอืม ดูดิพี่น้อง สวยมากเลย ดู สีแดง ไม่แดงแจ๊ดอะแดงมันเป็นธรรมชาตินะครับก็ต้อง ขอบคุณนานิดนะครับผมที่ ฝากแตงโมมาให้ขอบคุณมากๆครับผม ดีใจแทนน้า มานิดนะครับผมนี่พี่น้องแตงโมลูกนี้ไม่ต่ำกว่าน่าจะ สี่โลนี่เลยเนาะนี่ได้เลยดูดิ นะครับรสชาติ หวานกรอบอร่อยถ้าเกิดได้แช่เย็นสักนิดนึงนะสุดยอดครับผมขอบคุณนะวันนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆครับผม ฝากพี่น้องนะครับลองลองดูนะครับผมลองเปิดใจดู นะครับนี่คือสวนของนานิตถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากรู้เรื่องราวเป็นอย่างไรให้เข้าไปดูในช่องของบ่าวยุทธนะครับที่ร้อยเรียงเรื่องราวของนานิตที่ทำสวนแตงโมที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ให้พี่น้องได้รับ ฟังและก็รับชมไปด้วยกันครับผม ไปกินกันเด้อ สวย แอดมินกินไหม
มา
ดูดิ เนื้อสวยมากเลยอ่ะ ดูนี่มันไม่ช้ำนะ อืออร่อยอ่ะ อือ
<laughs> กินสบายใจ
อืม สุดยอด อือหือ ไปไปละ